แต่ก่อนผู้ชายคนนี้ มือจะอยู่อกตลอดทั้งเดินทั้งนั่งทั้งนอนใช่ไหมครับ
ครับ
ปัจจุบันสี่รักษาสี่ครั้งกำหนดคาบเจ็ดสิบสามคาบ เสียดายเงินไหมครับเงินสองสามหมื่นเสียดายไหม
ไม่เสียดายเลยครับ
ลองลองเหยียดลงสิครับทีนี้ลองเอาลงสิครับ แต่ก่อนทำได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะครับ
ครับ
อยากจะบอกประชาชนคนไทย นามสกุลท่านและก็ญาติของแม่ญาติของพ่อและก็คนทั้งโลกทั้งเมืองไทยครับรู้ไหมว่าพ่อเกศรักษาคนจริงๆครับเนี่ยผมครับพ่อเกศ ถึงจะชั่ว ก็รู้จักถอย ไม่หวังรวยครับรักษาคน แต่ที่นี่ที่เอาเงินทีเดียวค่าใช้จ่ายสูงครับ สูงไหมครับ
ส่งครับ
ค่าไฟ เสาสิบสามสิบหกต้นเข้ามาที่ที่ป่า นะครับ ค่าทานกระสอบละสี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยใช้ตั้งแต่เช้าจนเย็นอบบำบัดขับสารพิษดูนะครับ อบบำบัดขับสารพิษดูนะครับอยู่ตรงนั้น นี่อบบำบัดขับสารพิษ อบบำบัดขับสารพิษนี่ คือ อาหารมานี่นะครับเดี๋ยวดูนะครับ อบบำบัดขับสารพิษคือสร้างเซลล์ประสาทที่มันขาดความสมดุลให้เติบโตขึ้น เร็วตามลำดับนะครับตรงนี้คือรีดบำบัดขับโลหิตนะครับตรงนี้รีดบำบัดรีดอย่างนี้นะครับเนี่ยรีดบำบัด ขับโลหิตชะล้างเซลล์ประสาทไขข้อทุกส่วนที่ ที่เสื่อมตัวลงให้ฟื้นฟู ได้ขึ้นมาตามลำดับ นะครับ ยืนยันครับ ผมถือตำรารีดบำบัดขับโลหิตชะล้างเซลล์ประสาททุกสารทิศ ในไขข้อมนุษย์นะครับ จังหวัดเลยครับ บ้านทรัพย์เจริญคุ้มซำไฮหมู่สองตำบลห้วยเสียดอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะครับ เชิญชวนครับไหนไหนลองยกชูขึ้นข้างบนดิครับ แต่ก่อนได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
สี่ครั้งได้ขนาดนี้เป็นตั้ง เป็นตั้งเจ็ดร้อยกว่าวัน
ครับ
หนึ่งปีก็หกร้อยแล้วนะใช่ไหม
ครับ
หรือสามร้อย
สามร้อยหกสิบห้าวัน
สามร้อยกว่าวันนะ
ครับ
ก็ตกประมาณสี่ห้าร้อยวันท่านมารักษาแค่สี่วันได้ขนาดนี้ท่านคิดว่าข้าพเจ้านายวิเชียรดวงศรี ลูกของพ่อสังดวงศรีลูกแม่ดมดวงศรี น้องชายนายปรีชาดวงศรี นายปรีชาดวงศรี อยู่ที่บ้านนาหมู่สามบ้านเลขที่ผมลืมครับตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ ครับผมเป็นน้องชายของ พี่ปรีชาดวงศรีทำการรักษาอยู่ที่เมืองเลย พี่ปรีชาตอนนี้ที่พี่ปรีชาดวงศรีได้ดูผมตอนนี้ ผม ชื่อไอ้เพลินหรือบอกเพลิน ได้ทำการรักษาที่นี่ต้มตุ๋นไม่ต้มตุ๋นพี่รู้ดี ผมกล้ายืนยันว่าผม ไม่ได้ร่ำเรียนหนังสืออ่านหนังสือไม่ได้ นะครับนี่คือสัตว์จริง ผม ได้รับพระคาถามา เป็นของของผมเอง ผมรักษาเองผมไม่เอาใครมาแอบอ้างหรอกแต่คนที่ผมนับถือนะครับ ผมนับถือมากแล้วก็มาก ท่านได้ทำให้ผมเป็นคนดีรักษาคนนำไปนำพุทธภาพเดินได้ห้าปี อย่างน้อยๆห้าคนครับ ปีละคนเนาะ อัมพฤกษ์อัมพาต องค์ปู่สวง ปู่สวงนี่เอาไว้บนหัว แต่องค์พ่อ นี่ครับ องค์พ่ออยู่หัว ผมเอาไว้บนหัว องค์พ่ออีกองค์ผมเอาไว้บนบ่า นะครับผมขอบอกครับ องค์พ่ออยู่หัวรัชกาลที่เก้าผมได้รักษาเป็นวิทยาทานถวายแก่ท่านเป็นดินแผ่นดินแรกแผ่นดินที่สองกำลังจะเกิดขึ้นวันที่ยี่สิบห้าเมษายนจนถึงวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมหนึ่งเดือนเต็มๆถวายเป็นวิทยาทานให้แก่องค์พ่ออยู่หัวรัชกาลที่สิบ ขอให้ท่านทรงพระเจริญ ขอให้ราษฎรของท่าน สมัครสมานสามัคคี นะครับ เราชาติไทย เราไม่ช่วยใครใครจะช่วย ข้าพเจ้า ไม่ได้ต้มตุ๋นคนแน่นอน ถ้าข้าราชการอยากจะอยากจะ ส่งเสริมผม ก็ ทำให้ผมได้สมใจผมอยากได้ที่รักษา เหมือนศาลาเสาสามสิบหกต้น ผมไม่อยากมีหนี้ แต่ผมก็ รักษาคนเดินได้แทนที่จะว่า รักษาแล้วแสนหนึ่งได้ไหมห้าหมื่นได้ไหมแสนห้าได้ไหมผมไม่เคยทำครับ แต่นั่งคาบร้อยคาบสามหมื่นห้าสิบเก้าบาทเสียทีเดียวครับแต่ค่าใช้จ่ายใช้จ่ายที่นี่สั่งโอสถจากกรุงเทพ สั่งทาน ซื้อทานค่าไฟ ค่าน้ำมันรถพาคนรักษาไปซื้อกับข้าวกับน้ำอยู่ที่นี่จริงไม่จริง
จริงครับ
จริงไหมครับ จริงไหม
จริง จริงค่ะ
นะครับองค์พ่อองค์พ่อ อยู่หัว ทำให้ผมเป็นคนดี หลวงตาสวง ทำให้ผมเป็นคนดีรักษามนุษย์ได้ ขอสวัสดีครับผม